โอ้พ่อสามเชย น้องยังบ่เคยฮักไผ ย่านแต่ทางอายมาหลอกให้หำหอหน้า หากอายฮักจริง ทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามา เป็นเขยพ่อตา แม่ยายห่วมเฮือน
หอมจนอยากดมกลิ่นเมื่อเจอผู้สาวแก้มนวลเหมือนได้กลับขึ้นถิ่นในถึกจะลายลำดวนหัวใจอายจะลายจะหลุดออกไปหา เพียงอย่างผ่านช่างงามตา ขอได้บ่แนมอายจากคน
สวัสดีค่ะ เซ้นซ์การช่างค่ะ วันนี้เรานำรถตู้ทึบกึ่งรถบ้านมาให้รับชมกันนะคะ คันนี้เป็นหลังคาตู้ทึบนะคะ ลูกค้าสั่งทำเข้ามาแล้วก็ดัดแปลงเป็นรถบ้านได้ด้วยนะคะ ภายในคันนี้กุด้วยไม้อัดด้านในกันกระแทกนะคะ มีไฟส่องสว่างเป็นไฟเส้นหนึ่งดวงนะคะ ด้านข้างฝั่งซ้ายจะเป็นลูกกรงเหล็กนะคะ มีช่องสำหรับเลื่อนเปิดปิดได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมส่วนหัวภายในที่ลูกค้าเอาไว้นอนกันนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นทรงหัวโตพิเศษ แล้วก็เพิ่มชั้นนอนปูอลูมิเนียมออกมา ไม่ใช้ก็สามารถถอดออกได้นะคะ ตรงนี้สามารถนอนพักผ่อนได้นะคะ ส่วนด้านหน้ามีช่องลมเปิดปิดได้นะคะ ไว้สำหรับให้ลมผ่าน เวลาเปิดขึ้นมาก็ยกเปิดขึ้นมา แล้วก็ใช้เหล็กค้ำสไลด์ปรับระดับได้บิดเกลียวทีละข้างนะคะ เพื่อล็อกให้อยู่ค่ะ ส่วนเวลาปิดลงมาก็คลายที่เหล็กเกลียวเหล็กนะคะ แล้วก็ปิดลงมาได้เลย จะมีกรล็อกอยู่ด้านในค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะติดตั้งหลังคารถกระบะตู้ทึบไม่ว่าแบบไหนนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาที่เซ้นซ์การช่างได้นะคะ ทุกชิ้นงานของเราจะมีรับประกันน้ำรั่วซึมไม่ทุกชิ้นงานค่ะ เซ้นซ์การช่างขอฝากผลงานสวยๆไว้ด้วยนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ